พลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์ อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัย โพสต์ข้อความหัวข้อเกาะกูด สงครามที่ทักษิณไม่มีหนทางชนะได้ โดยระบุว่าประเด็นเรื่องเกาะกูดเป็นของไทยหรือไม่นั้นได้ข้อยุติจากคุณทักษิณว่ารัฐบาลไทยก็เห็นด้วยว่าเป็นของคนไทย แต่จะเห็นด้วยอย่างเดียวไม่พอรัฐบาลไทยยังต้องทำอีก2เรื่องคือ 1. รัฐบาลไทยต้องไปพูดเรื่องอาณาเขตทางทะเลของเกาะกูดกับกัมพูชาให้ชัดเจนว่าของไทยอยู่ตรงไหนของกัมพูชาอยู่ตรงไหน ข้อ 2. การพูดถึงเรื่องอาณาเขตทางทะเลให้เป็นผลสำเร็จทั้งสองประเทศต้องใช้กฎหมายฉบับเดียวกันและต้องเป็นกฎหมายที่ถูกต้องทั้งประชาชนและสากลโลกยอมรับอีกด้วยดังนั้นไม่ว่าฝั่งรัฐบาลจะออกมาพูดว่าเกาะกูดเป็นของไทยสักกี่ครั้งก็ยังไม่พอถ้าไม่พูดคุยด้วยกฎหมายอาณาเขตทางทะเลฉบับเดียวกันเสียก่อนแต่ถ้าจะไปเจรจาด้วยเงื่อนไขทางกฎหมายที่แตกต่างกันโดยทางไทยยึดตามสหประชาชาติส่วนกัมพูชาใช้กฎหมายที่นึกคิดเอาเองดังเช่นในปัจจุบันนี้แล้วเมื่อเริ่มการเจรจาขึ้นกัมพูชาก็จะเกิดสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาเองทันทีโดยกัมพูชาสามารถอ้างว่าไทยยอมรับเขตแดนทางทะเลที่กัมพูชากำหนดขึ้นมาเองโดยที่รัฐบาลไทยไม่ทักท้วงอะไรเลยซึ่งจะทำให้อาณาเขตทางทะเลที่นึกขึ้นมาเองของกัมพูชาเริ่มจะถูกต้องขึ้นมาทันทีเรื่องนี้ในที่สุดคุณทักษิณก็รู้ดีว่าเป็นสงครามที่ไม่มีทางชนะเพราะคนไทยไม่ยอมถอยแน่นอนดังนั้นคุณทักษิณจะต้องเป็นฝ่ายหาทางถอยในรูปแบบไหนเท่านั้นเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียหน้าต่อคนไทยและไม่ให้ฮุนเซนเสียใจด้วยเรื่องหลังนี้สำคัญมากครับ